สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับปูนปั้น สวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีครับ
และสวัสดีครับพี่ฟุ๊ก
ผมชื่อฟลุ๊คภูสิทธิ์ครับผม รับบทเป็นศิลาครับ ในเรื่องเรียกแดดสิทานครับ
อืม
ส่วนผมชื่อปุนปั้นนะครับผมรับบทเป็นน้องสายทานครับ
อ่าปั่นแท็กกันนะวันนี้
ใช่ฝากปั่นแท็กด้วยนะครับผมชื่อว่าเรียกแดดสิทาน Pilot นะครับผม
อ่า
เรียกแดด pilot
เรียกแดด Pilot X ไอคอนสยามด้วยเติมให้เต็มเลยครับ
เออ เออเป็นไงบ้างดูพร้อมกับแฟนๆครั้งแรกวันนี้ครับ pilot ของเรา
เรียกได้ว่าแอบดู
เออ
ต้องแอบดูเพราะว่าพอ pilot เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องรีบมา standby เพื่อร้องเพลง
อ่า
เพลงที่ชื่อว่า
อ่า อยู่ข้างหลัง
เธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า
อ่า
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เพราะฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม
บอกใคร
ครับ บอกทุกๆคน
บอกทุกๆคนนะ
ที่มางานนี้เลย
ที่มาในงาน
จ้าอ่า
ใช่ขอบคุณมาก
ตื่นเต้นมากๆเลยครับมีแอบดูมาเหมือนกันก็ยืนดูกับพี่เขาเนี่ยแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างแล้วไปถึงไหนบ้างแล้วเพราะว่า
อืม
ยาวมากๆเหมือนกันก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วหลักๆก็น่าจะดีใจแหละครับเพราะว่าได้ดูพร้อมทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ดีต่อเรา
อืม
มันสั่นอ่ะจริงผมว่ามันสั่น
อ๋อ
ใช่
อ่า
คือตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
ฮะ
จะร้องเพลงก็จะต้องร้อง
ก็ต้องร้อง
เออ
มาครั้งแรกที่ร้องสาธารณชน
เออ
สดเปิด
เออ
ขนาดนี้
ไมค์
ผมก็บอกน้องว่า อย่ากลัว
แต่ขณะที่ตัวเอง
อย่ากลัว
เราหา energy กันเอง
เราก็ตุบตุบตุบอย่ากลัวน้อง กลัวไม่ช่วยอะไร ตุบตุบตุบ
แต่ว่าคนที่ให้กำลังใจมืออะ
<laughs> จริง
อย่าตื่นเต้นคุณป้าไม่ต้องตื่นเต้น
กลายเป็นว่าเราต้องไปให้เขาหยุดสั่นใช่ไหม
เราสั่นไปด้วยกันครับผมเรา
อ้าวสั่นไม่ได้กัน
อืม
เป็นหนึ่งเดียว
ใช่
เออแล้วพอเปิดปุ๊บแฟนๆกรีดกรารรู้สึกไงเออ
มันหายเหนื่อยนะ เราไปถ่ายตั้งแต่เดือนมีนา
ฮะ
เดือนมีนาครับ
พอถ่ายเสร็จเราก็รออยากเห็นแล้ว ทุกคนจะได้เห็นเหมือนที่เราเห็นไหมในวันถ่ายทำสุดท้ายแล้ววันนี้ทุกคน
อืม
happy เราก็มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกบางอย่างที่โอ้ย
เออ
happy มากๆเลยว่ะสิ่งที่เราตั้งใจกันจริงๆเหนื่อยจริงๆทุกคนก็ happy กับสิ่งนี้
หายเหนื่อย
อืม
ก็เหมือนพี่เขาแหละยกภูเขาออกจากอกครับผมมันเป็นสิ่งที่เรากังวลกันทุกคนแหละกังวลที่พี่ทีมงานตัวนักแสดงเองทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยครับผู้จัดเองกังวลในหลายอย่างอันดับแรกก็คือฝนตก
ฮะ อืม
อืมอืม
ก็ฝนตกมากไม่ได้ดูพร้อมทุกคนก็น่าจะเป็นเรื่องที่เสียใจมากๆที่ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างน้อยอ่ะเราไปไหว้พระมาเราสายมูเตลูแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
พอผู้จัดเราสายมู
เออ
ฝนหยุดตกก็โอเคมีโอกาสได้ดูกับทุกคนแล้วเย้ดีใจ่
อืม เย ดีใจ
ใช
ถ่ายตี่ 5เสร็จตี3
หมายถึงว่าตื่นตีห้า
อ๋อตื่นตี 5
ตีห้า
แต่งหน้าก็เสร็จประมาณ7 โมงแล้วถ่าย
อ๋อ
ถ่ายต่อแล้ว
แล้ววันสุดท้ายคือตี 3จริง
ใช่ครับ คัดตี 3แต่กว่าจะต้องมานั่งดูนั่งจัดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมานั่งพูฟกันว่าโอเคแล้วนะอะไรเงี้ยก็เ
โอ้โห เออ
ๆ
กือบตี 4ได้เลยอะไร
พี่เราอยู่ในติ่งติงถามในฐานะติ่งหน่อย
ติ่ง
ติงติงติงน่ารักมากเลยอันนี้
ถ้า ลงเรือ ฟุก
ครับ
ปั้น
อืม
ครับ
มันยังไงเรือเรามันอบอุ่นเออ
นี่ละคำถาม
ผม ว่าเรือเรายังไม่มี อยากให้ทุกคนอ่ะค่อยๆช่วยกันสร้างหน่อยได้ไหม
เออ
เราเติบโตไปด้วยกันประกอบเรือไปด้วยกันดีกว่าครับ
ดีกว่า ใช่ใช่ เป็น partner ที่ดีต่อกันยังไม่มีเรือให้ใครมาลงหรอกเพราะว่าเราต้องใช้เงินทุนในการสร้าง
อืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเรือ
อ่าอ่า
ใช
แต่เราค่อยๆช่วยกันไหม
่
เออ
ค่อยๆมาแบบต่อเรือไม้เรือไม้ไหม
โอ้
แบบที่
อะไรอย่างงี้
คนลุก
นั่งหลายๆที่
อืม
เฉียบไหมพี่เขาเฉียบ
เออ
เชื่อไหม
ดี
เขามีความแบบเป็นผู้สูงอายุ
<laughs> ไม่ใช่
เขาก็เลยเหมือนไปคิดคำเก่งไงเขาคิดคำเก่ง
ใช่
รักเขาเลยพูดแบบนี้
แก่ก็ได้ฮะแก่ก็ได้
ใช่ ยังพูดไม่ได้
เออ
ไฟมันเยอะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเรื่องเรียกแดดสีทาน Your Dear Daddy นะครับผมตัวเราสองคนที่เป็นนักแสดงนำก็พยายามแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆยังไงก็อย่าลืมไปดูแล้วก็ชื่นชมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าในส่วนที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขก็บอกได้
เออ
เราพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมปรับ่พร้อมแก้ไขจริง
ใช
ๆ
ดี
ครับผม
ใช่ใช่ถูก
ให้หลอกกว่านี้
ให้หล่อกว่านี้ก็คือ
ได้ไหม
หูพี่มันยากมากเลยนะคือทุกวันนี้ปั้นพี่หล่อมากรู้เหรอพี่แบบพี่โคตรเท่พี่โคตร
โอ้
cool พี่อย่างเอาอะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ปั้นน่ารักมาก
นี่เราแบบว่า
ปั้น
ติงพัด power พัด
ขอนอกเรื่องหน่อย
ยังไงดี
ปั้นเป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนที่ผมว่า
เอาแย่งไมค์แล้ว แย่งไมค์แล้ว
positive thinking
เออ
ใครอยู่ด้วยโลกก็สดใส ถ้าวันนี้ฝนตกสายรุ้งก็ต้องขึ้น
เออ
ถ้าฝนตกหรือว่าพายุเข้าอย่างน้อยวันนี้อากาศต้องหนาว
เออ
เย็นสบาย
เออ
นี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้เกิดมาเพื่อโลกใบนี้
เออ
โอ้โห
มันเกินที่จะบรรยายเพราะมันไม่สามารถที่จะพูด ได้
อ่ะพี่เชื่อยังว่าก็คือ ฉีดยากันเองคือจริงๆ makeup กับผมอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญแต่หลักๆแล้วคือคำชมกันเอง
เออ
น้องน่ารัก อันนี้ไม่ได้อวยแต่ว่าน้อง
อ่า
พี่เขาก็รอพี่เขา
น่ารักจริง
ได้โอ้
ก็รอ
นี่เขาอวดหรืออะไร
แรกๆเล่าหลังๆอวด
แล้วแต่ตามสไตล์
โอเคครับ
รอดูนะ
ได้เลยครับผม
ได้เลยครับผมฝากด้วย
เออ
วันนี้ขอบคุณช่องติงติงติง
นะครับ ไม่ใช่ นิวนอนดู
อยู่ในช่องเดียวกัน
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่
อ๋อเห็นแต่คอนเทนต์นิวนอนดู
ได้ตามดูหมดเดี๋ยวจะ reaction เหมือนกันเรื่องนี้
ได้
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับพี่
อืม ได้ฮะได้
ผมจะเข้าไปกดไลค์
ได้เลยฮะ
กดแชร์
ได้ฮะดี
ดีไหมครับ
ดีฮะ subscribe ด้วย
repost subscribe กดทุกอย่างกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งซีรีส์ของเราติดตามทุกช่องทางเลยนะครับผมชื่อว่า
อืม
Your Dear Daddy TH The Series ครับผมก็ฝาก
เออ
IG ของพวกเราของผมปุนปั้น 9.9 NGAM ครับ
เอออันเนี้ย
ของผมฟุกภูสิทธิ์ underscore ครับผมก็จะเจอลุงคนนึง
ห
ลุงก็ได้
ไม่หรอก
รือว่าถ้าหาไม่เจอก็ปุนปั้น pin ไว้ในโพสต์ของปุนปั้นไว้ให้แล้วครับ
อืม ใช่ใช่
วันนี้ on air วันแรก pilot
ใช
ใช่
ใช่ใน
่
YouTube นะครับ
ถ้าไม่10 ล้านวิวไม่ต้องมาคุยกันอีกเอาไหม
ก็อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว
คือคุยหน่อยผม
อาจจะ
ก็หมายถึงกดดันแฟนๆให้ช่วยกันดูซ้ำๆย้ำๆแชร์ๆหรือเปล่า
ก็อยากคุย มันแรงเกินนะครับมันแรงเกิน
10อ้าวหยอกหยอกหยอก
คือเพราะอยากพูดคุยด้วยจริงๆอะไรเงี้ย
ตามดู pilot เราได้ที่ไหนครับ
ได้ที่ทางช่อง DIFF Entertainment นะครับ diff.ent ครับผม
เออ
ฝากปันยูแล้วก็แฮชแท็กแล้วก็แฮชแท็กปูนปั้นฟุกปูนปั้นด้วยนะครับไม่ใช่ปั้นฟุกนะครับผมอย่าหลงโพนะฮะ
อ่า อ้าว
อย่าสลองโพ
ก็คือถ้าใครดูเรียกแดด
ได้
pilot แล้วเนี่ยก็อาจจะฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
อืม
ในทุกแพลตฟอร์มเลยก็คือเรียกแดดสิทาน
ใช่
หรือว่า
อืม
Your Dear Daddy The Series หรือว่าเรียกแดด pilot
เออ
แล้วก็อาจจะติดแฮชแท็กของพวกผมด้วยก็ได้ของน้องด้วยของนักแสดงทุกคนด้วย
ได้ ได้
ก็ฝากจริง ๆ นะครับ วันนี้ก็ขอความเมตตาความเห็นใจจริง
โอ้โห หล่อขนาดนี้ไม่ต้องหลอกนะแฟนๆชอบอยู่แล้วตามดู
นี่
ๆได้ครับ
ลาสักทีพักผ่อนขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มาก
มากๆครับขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีมากเลย
เอ็นดู
ขอบคุณครับ